สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Totonnaka22 ครับผม สวัสดีวัยรุ่นชาว เอฟ ซี Mobile วัยรุ่นชเวดากองด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูการตั้งค่าของผมนะฮะ แต่จริงๆมันก็แล้วแต่คนถนัดนะ แต่มาดูในแบบฉบับของผมแล้วกัน อันแรกนะครับ ขนาดจอยสติ๊กเสมือนผมจะปิดไว้นะฮะ ให้มันเป็นขนาดเล็ก เพราะว่าเวลาเราแบบโยกซ้ายเราล็อกโยกขวาแบบจังหวะเล่นแบบบอลข้อเท้าอ่ะ มันจะมันจะเร็วกว่า ปุ่มขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จอยสติ๊กเสมือนแบบลอย แบบลอยนี่ก็คือมันจะเป็นแบบที่มันแบบเราเลื่อนไปไหนปุ่มมันก็จะลอยตามนิ้วเรากดตรงไหนมันก็จะลอยตามครับ อันนี้เราจะปิดไว้เพราะว่ามันจะตึงอยู่ที่เดิม ขนาดปุ่มแล้วก็เป็นขนาดปุ่มขนาดขนาดใหญ่นะฮะ ขนาดปุ่มก็คือพวกลูกส่ง ลูกยิง ลูกแทง อะไรเงี้ยครับ พวกลูกสกิล ปุ่มมันจะใหญ่ ต่อมาก็เป็นระยะห่างปุ่มกว้างนะครับ ผมก็จะปิดไว้ให้มันแบบเหมือนทุกคนนะครับ น่าจะต้องปิดไว้ น่าจะน้อยนะคนที่จะเล่นแบบแบบเปิดนะฮะ การควบคุมเกมอันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ปิดตามเขาไปฮะ แล้วก็ต่อไปใช้ท่านิ้วเท่านั้น อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ เห็นเขาปิดก็ปิดตาม เปลี่ยนทิศทางนี้หลังจบครึ่งแรก อันนี้ผมปิดไว้ครับ ผมเล่นบุกแบบทางเดียว เพราะว่าเล่นสองทางไม่ไม่ชินนะ โอเค ต่อไปก็แสดงการตอบโต้ภาพ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไร เห็นเขาเปิดก็เปิดตามไป อันนี้เรดาร์นะครับ จะเป็นแบบพวกทิศทางของลูกศรเวลาเราเลื่อนอนาล็อก อันนี้เราอันนี้เปิดไว้ การซูมลูกยิง power shot อันนี้ผมปิดนะฮะ ไม่อยากจะหล่อเท่อะแบบจังหวะซูมแล้วแบบอืดชาร์จเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ปิดไว้นะครับผม อันนี้เคล็ดลับการควบคุมอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่รู้มันคืออะไร การส่งลูกขั้นสูง อันนี้จะเป็นการเหมือนแบบให้ เอ ไอ ตัดสินหรือเปล่า ให้แบบตัดสินใจอะว่าจะส่งแบบไหน อันนี้เราเปิดไว้ครับ เราไม่ต้องไปตัดสินใจให้ เอ ไอ มันช่วยแล้วกัน อันนี้ส่งลูกแตะสองครั้ง ก็คือสมมุติว่าเราแตะครั้งหนึ่งปุ๊บ เอ ไอ มันจะช่วยตัดสินใจนะ ถ้าเกิดเราปิดไว้ แต่ถ้าเกิดเราเปิดอะแตะครั้งหนึ่งมันจะส่งลูกเลียด แตะสองครั้งมันจะส่งลูกโด่ง อันนี้ผมปิดไว้ ความเร็วการเพิ่มพลัง อันนี้คือหลอดอะพวกส่งบอลหลอด การยิงเงี้ย อันนี้ผมเปิดไว้ มันจะได้แบบ เวลายิงเวลาส่งจะได้เร็วขึ้น เล่นอัตโนมัติ อันนี้ผมปิดไว้ครับ เล่นอัตโนมัติแบบช่วยให้ไอมันช่วยแบบ ช่วยคุมหลังช่วยคุมอะไรเงี้ย อันนี้ผมปิดไว้ มันจะคุมง่ายกว่านะ ในส่วนตัวของผม ส่งและยิงอัตโนมัติ อันนี้ก็ถ้าเกิดเราไม่เล่นไม่ทำอะไรมันก็จะเล่นให้เองอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมก็ปิดไว้ ตัวช่วยเปิดบอล ตัวช่วยเปิดบอลน่าจะเป็นแบบ อารมณ์ประมาณว่าแบบ เวลาเราเปิดมันจะมีพลังแท็บขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็เปิดตามคนอื่นเขาเหมือนกันนี่ แล้วมาดูต่อไปคือสลับตัวอัตโนมัติ อันนี้ทุกคนน่าจะเปิดไว้อยู่แล้วแหละ อันนี้ผมก็เปิดไว้เพราะไม่รู้อะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำมันมันทำช่วยอะไร แล้วก็อันต่อไปก็คือโหมดสลับนักเตะอัตโนมัติ อันนี้ผมปิดไว้ครับ เพราะว่าเราจะเป็นคนสลับเอง แต่จะมันจะสลับให้พวกลูกแบบลูกโด่งลูกกระเฉาะอะไรเงี้ยมันจะสลับให้เอง ส่วนอันนี้อันสุดท้ายคือที่คนถามเข้ามามากเลยนะครับ ก็คือการเลี้ยงบอลแบบเผชิญหน้าตามสถานการณ์ ผมปิดไว้ ก็คือเวลาเราเลี้ยงบอลใช่ไหมพอเลี้ยงเราเลี้ยงบอลขึ้นไปข้างหน้าปุ๊บ จังหวะเราหักลูกศรกลับหลังมา ถ้าเราปิดไว้มันจะหันหน้ากลับหลังมาเลย แต่ถ้าเกิดเราเปิดไว้ มันจะไม่หันหน้าละกลับมา มันจะกลายเป็นการแบบคลึงบอลถอยหลัง พอจะนึกภาพออกป่ะครับ แบบคลึงบอลถอยหลัง ไม่ได้แบบหันหน้าพลิกตัวแล้วหันหน้ากลับมาเลย อะไรประมาณนี้ครับผม ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับการตั้งค่าของต่อต้น รอนานหน่อย มาช้าหน่อยแต่มานะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับผม